ผมขออนุญาตเรียกคุณยูโซะถูกไหมฮะ ได้นะครับคุณยูโซะนี่มีปัญหาสะเก็ดเงิน ความดันสูง
ครับครับ
แล้วก็ริดสีดวงทวารด้วย
ครับ
อันไหนมาก่อนมาหลังยังไงครับ
เดี๋ยวจะจะบอกกันนะยูโซอะไรหมอเออมันคุยภาษาไทยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยชัดนะ
อ่าฮะ
คุยภาษายาวีเยอะฉะเยอะ
ได้เหรอฮะ
ภาษายาวีฉะเยอะภาษาไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะก็ขอโทษนะ
เหรอครับ คุยยวีได้ใช่ไหมฮะ
คุยยาวีได้
อ้าวถ้างั้นผมคุยไม่ได้ฮะ ยากนะฮะ ถ้าอย่างนั้นผมคุยช้าๆนะครับช้าๆนะครับ
ครับ ครับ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 
อ่า เป็นอะไรก่อน
เป็นสะเก็ดเงิน ก่อนครับ
เป็นสะเก็ดเงินก่อน
เออสะเก็ดเงินก่อนสะเก็ดเงินก่อน
ครับแล้วเป็นความดันโลหิตสูง
และเป็นความดันโลหิตสูงเริ่มเป็นสะด่วนมัน เป็นสะด่วนก็ประมาณสาม
เป็นริดสีดวง
สี่สี่เดือนสี่เดือนสามปี
สามปีอย่าหัวเราะนะฮะเออนี่ต้องบอกว่าเก่งมากเลยนะฮะคุณ
<laughs> ประมาณ เออประมาณสามปีนะมัน
ครับ
เวลาออกมันออกเลือดใช่ไหม
ถ่ายมาเป็นเลือด
มันออกเออมันออกเป็นเลือดมันออกเป็นเม็ดเม็ดเม็ด
ครับ
เออพอกินยาในตลาดใช่ไหมพอบรรเทาอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
บรรเทายังไม่หายเลย
ครับ
เออพอ พอกินกินหมดยาก็ครั้งที่สองก็ไปอีกเออ
กินยาอะไรครับเป็นยา
กินยาในยาในตลาดนั่นแหละ
อ๋อซื้อเอาในตลาด
ครับซื้อยาในตลาด
ยาลูกกลอนอย่างเงี้ยนะเออ
ยาเขามอมอในตลาดอ่ะมัน
หมอในตลาดเนี่ย
ครับมอในตลาดว่าเออยาจะเอายาก่อนดีๆใช่ไหมเออว่าว่าดีดี
เออ ครับ
กินก็ไม่ไม่หายพอบรรเทาอย่างเดียว
ไม่หาย ครับ
เออบรรเทาอย่างเดียว
กินอยู่กี่เดือนฮะ
กิน กินสามเดือน
ประมาณสามเดือนนะครับมันบรรเทาอาการแค่นั้นนะครับ
อาสามเดือน ครับ เออแค่บรรเทาอย่างเดียวไม่หาย
อืม
พอกินกินก็เป็น อะไรมันความดันสูงอีก
ออกมาเป็นความดันสูง
อ่าความดันสูงอีก
อือหือ
ประมาณร้อยเจ็ดสิบ
กับ
เออ กินก็ไม่หายเหมือนกันพอ
กินเผ็ดจัดรสจัดอะไรก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
กินเพชรไม่ได้เลยมากินเพชรก็ออกเลือดเลย
อ๋อถ่ายมาเป็น
มันเป็นเออมันออกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดใช่ไหมเวลากินมันออกเลือดดูเลือดเยอะ
อ๋ออ๋อ
มันออกเลือดใช่ไหมเออ พอกิน เอ็มนี่ก็พอดีเบซี่อ่า ไปที่บ้านเพื่อนกะกะโซ ไปเยี่ยมดูว่าเออ
ครับ
ให้ให้กินบินนี่แหละ
ให้กินบิม
ครับเบซี่ให้กินบินนี่แหละ
ครับ
เออพอกินก็ อาการมันจะดีขึ้น
อืม
คืออาการมันจะดีขึ้นพอกิน วันละ เช้าสองเม็ด
ครับทานเวลาเช้าเช้าสองเม็ด
เอ่อ เช้าสองเม็ด
ก่อนนอนสองเม็ด
เย็นกับน้องสองเม็ด
ครับ
อาการจะดีขึ้นขึ้นขึ้นตอนนี้มันดีขึ้นแล้วไม่มีแล้ว
กินกินไปนานแค่ไหนถึงดี
กินก็ประมาณนั่นหมดอะไร สังกับสังกับพูดนั่นแหละ
อ่าสามกระปุกนะฮะทานไปสามกระปุกก็ดีขึ้นนะฮะ
สังกับพูด อ่าดีขึ้น
อืม
อ่า ตอนนี้ไม่มีแล้วหายไปแล้วอ่า
ริดสีดวงหายแล้ว
หายแล้ว
แล้วความดันล่ะครับ
ความดันก็หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
เออหายไปแล้ว
สะเก็ดเงินล่ะ
หายไปแล้ว ตอนนี้หายหมดแล้วหายหมดแล้ว
หายหมดเลยเหรอ
เออจะ
ไม่เป็นอะไรเลยตอนนี้
ไม่เป็นอะไรเลย
โอ้โอ้แข็งแรงดี
เออ แข็งแรงดี
อือฮะ
เออตอนนี้ดีใจมากๆแล้ว
ดีใจมากๆอ้าว
ดีใจมากๆ
อาจารย์ครับ มันน่าจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยสะเก็ดเงินความดันโลหิตสูงริดสีดวงทวาร
ที่จริงก็น่าจะเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าการเป็นสะเก็ดเงินเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความเครียด
อือฮึ
นะคะถ้าเครียดเนี่ยความดันก็สูงขึ้น
ครับ
มีโอกาสเป็นริดสีดวงทวารได้ด้วย
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ค่ะ ค่ะริดสีดวงก็เกิดจากเครียดได้เหมือนกันนะคะ
อือฮึ
ค่ะทีนี้อย่างสะเก็ดเงินเนี่ย สาเหตุก็จะมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็เกิดจากกรรมพันธุ์
ครับ
ถ้าเกิดจากกรรมพันธุ์เนี่ยก็จะเป็นการที่ว่ารักษาไม่หายแต่คุมอาการได้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันส่งสัญญาณผิดปกติ มันทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยไปยังบริเวณผิวหนัง
ครับ
แล้วก็ไปหลั่งสารตัวหนึ่งก็คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ที่นั่น
อืม
ซึ่ง ที เอ็น เอฟ อัลฟา นี่ก็จะกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังเนี่ยแบ่งตัวเร็ว
ครับ
นั้นพอมันแบ่งตัวเร็วปกติเนี่ยวงจรของเซลล์ผิวหนังเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน
อ่ะมันต้องลอกของเก่าออกไป
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ผลัด
แต่ถ้ามีการส่งสัญญาณจากภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติเนี่ยมันจะใช้เวลา สองถึงสาม วันเท่านั้น
อื
คือมันจะเร็วขึ้นมากเพราะฉะนั้นมันก็เลยดันเซลล์ข้างบนขึ้นมา
ม อ่าฮะ
ที่ยังไม่ทันจะจะตายอะไรเงี้ยนะฮะดันขึ้นมามันก็เลยกลายดูเป็นสะเก็ด
ครับ ครับ อืม
บางรายถ้ามันดันขึ้นมาโดยที่เซลล์ยังไม่ตายมันก็ทำให้ดูเหมือนว่ามันจะเกิดเป็นแผลขึ้นมาค่ะเป็นแผลออกมามีเลือดซิบซิบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
พุพองออกมาอย่างนั้น ครับ ครับอืมซึ่งเป็นความผิดปกติของเรื่องของระดับเซลล์นั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันก็ทำให้ทั้งสะเก็ดเงินริดสีดวงแล้วก็ความดันโลหิตสูงหายไปพร้อมๆกันทุกวันนี้ยังทานอยู่ไหมฮะ
วันนี้ก็มันไม่มีอะไรเลยมันดีมันดีแล้ว
หายขาดเลยหรือเปล่าฮะริดสีดวง
ให้ให้ ให้ขาดให้ขาด
ถ่ายปกติ
ปกติเลย
ไม่มีมูกเลือด
ไม่มี
ถ่ายเป็นปกติเลย
เออให้ปกติเลย
โอ้อันนี้ต้องถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับที่มารู้จักกับบิม
ครับ ผมผมถามคุณยูโซะนิดหนึ่ง อาการสะเก็ดเงินก็ดีอาการ มุกถ่ายมุกเลือด
ความดันอ่าแล้ว
ความดันทั้งสามอาการนี่อาการไหนตอนนั้นน่ะมันรุนแรงที่สุด
รุนแรงที่สุดก็สะดวนนั่นแหละ
ริดสีดวง
เลสะดวนนี่แหละ
ริดสีดวงอ่าเพราะ
อืม
เออ
ฉะนั้นก็เลยใช้ไอ้ขวดสีเขียว
พอมันออกมันเห็นขาวขาวเขียวนะใช่ไหมมันเวลามันที่ที่บอกเมื่อกี้นี่ใช่ไหม มันออกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดมันสะดวนนั้นหายากจริงๆอ่ะกินยาในตลาดก็
อืม เอาไม่อยู่
ไม่อยู่พอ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 อยู่ได้
อ่า ครับ
พอกี่เอ็นนี่ก็มันสบายใจมันหายหายไปตอนนี้หายหายขาดแล้ว
อืม นะฮะ
ครับก็จากตรงนั้นมันก็คงจะทำให้ความดันหายไปด้วยนะฮะจากที่ริดสีดวงดีขึ้น
ครับ
ทีนี้ผมยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องสะเก็ดเงินว่าทำไมหายไปได้ยังไงนะฮะก็ยังยังงงๆอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าความเครียดมันลดมันก็สะเก็ดเงินมันก็หายหรือเปล่า
อืม ครับ
เพราะ
ถ้าถ้าสะเก็ดเงินนั้นไม่ได้เกิดจากกรรมพันธุ์นะฮะคุณยูโซเริ่มเป็นสะเก็ดเงินเมื่อไหร่คะ
อ่า
เป็นสะเก็ดเงินประมาณห้าปีที่เป็นที่แถวนี้แหละแถวหัวนี่แหละแต่พอเวลากินยาเป็นมันมันออกมันออกแบบแบบบ้วนๆมันแตกแตกข้างขำไอ้นี่แหละ เออมอพอพอไปโรงพยาบาลใช่ไหมบอกว่าเออกินยามาว่าเออดีดีดี พอกินก็แบบแบบบอกเมื่อกี้นี่แหละพอบรรเทาอย่างเดียวบรรเทาอย่างเดียว
อืม มันบรรเทาอย่างเดียว
พอเออบรรเทาอย่างเดียวเออพอแบบกินยานี่ใช่ไหม มันหายไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเออ
ค่อยๆหายไป
ก็จะ
ก็
เรื่อยๆ
มี
หายไปเรื่อยๆ
เออแต่ว่าเดี๋ยวพอหยุดก็มา หยุดยาก็มาใหม่หรือ
ค่ะ
เออครับครับพอหยุดยาก็มาใหม่พอยาในตลาดใช่
เปล่าฮะ อ๋อ
คือคือ
ไหม
ครับ
คืออย่างนี้
เออพอกินยานี่ก็หาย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 ไปเลยหายเด็ดขาดตอนนี้ไม่มี
ค่ะ
อืม
แล้ว
คือถ้าไม่ใช่เกิดจากกรรมพันธุ์แต่เกิดจาก
ครับ
การผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันที่ว่าส่งสัญญาณผิดปกติเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าบิมไปปรับให้เกิด
สมดุลซะ
สมดุลของระบบภูมิคุ้มกัน อันนี้ก็อาจจะหายได้นะคะแต่ทีนี้มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งซึ่งเขาแนะนำมาว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติในการปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันหรือทำให้เกิดระบบภูมิคุ้มกันสมดุลเนี่ย
ครับ
การใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่ต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
แล้วก็ อาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นลดลงตามอาการ
ครับ ครับ
หรือหยุดไปบางครั้งสักอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนแต่เมื่อมันกลับมาก็ต้องเริ่มมาทานใหม่
ครับ อือฮึ
นะคะเพราะว่าการปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันเนี่ยเพื่อให้อยู่ในสภาพสมดุลเนี่ย
ครับ
มันจะต้องใช้อยู่ตลอดเวลาถูกไหมฮะเพราะว่า
อือฮึ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะสมดุลแล้วแต่
ครับ
มลภาวะในร่างกายอาจจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบภูมิคุ้มกันใหม่ได้
ครับเอาล่ะครับขอบคุณมากครับคุณยูโซะครับต่อมาคุณอับดุลเราะมาแลเมาะนะครับเรียกเปาะวอ
ครับครับสวัสดีครับ
ใช่ อ่าเรียกคุณเปาะวอง่ายๆนะครับเป็นรูมาติซึม
ครับแต่แรกๆขอย้อนกลับคือเป็นกระเพาะก่อนครับ
เป็นโรคกระเพาะ
ครับเป็นกระเพาะมาเจ็ด เจ็ดเจ็ดปีกว่า
เจ็ดแปดปีอะฮะ
อ่ะผมทำงานซื้อยางที่อีสาน
ครับ
ขึ้นรถไปมานี่จะจะอ้วกขึ้นมา อ้วก
อืมอือฮึ
อ้วกออกมา ผมไม่กินยาเคมีฮะผมไม่ชอบแอนตี้ตั้งแต่เด็กแล้วฮะ
ครับ อืมอืม
ผม กินแต่ยาเขาเรียกยาโบแผนโบราณ
สมุนไพร
ครับสมุนไพรแล้วก็นวด
แพทย์แผนโบราณอ่าแล้วก็นุ
ผมจะจะอย่างนี้ครับจะ
ครับครับ
คือไม่กินเลยยายาอันนี้ผมจะไม่กิน
สาเหตุของกระเพาะทราบไหมเพราะอะไร
คง กินอาหารไม่ตรงเวลาครับ
ทานอาหารไม่ตรงเวลานะครับแล้วแล้วอาการมันแรงแค่ไหนรุนแรงแค่ไหน
คือ เวลาขับรถดีๆมันจะออกมา <laughs> ปุ้งแล้วก็มันจะเรอ
จะอุจะอาเจียนออกมา
ครับ
เลอ
เรอแล้วก็ เราเป็นนักธุรกิจเรารู้ตัวเองว่ามันมันเวลาคุยกับใครมันเหม็นเนี่ยคือเรารู้ว่ามันเหม็นจากท้องครับครับ
อืม อืมอ๋อมันเริ่มเหม็นเปรี้ยวออกมาโอ้ช่วงนี้รวยนะสิซื้อยางอีสานมา
<laughs> คือถ้าพูดอย่างนี้ก็ก็จริงแต่ถ้ารวย
แล้วไม่แข็งแรง
แต่ร่างกายเราไม่ไหวก็
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์ครับ
เดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้เงิน นะฮะอ่าเสร็จแล้วก็คือนั่นโรคกระเพาะ
<laughs> ครับ ครับ
เสร็จแล้วมาหาวิธีรักษายังไงไหมฮะ
คือผม ก็มี พรรคพวกที่เป็นหมอนะครับเปิดคลินิกผมก็ไปถามว่าเอ๊ะทำไมผมเจ็บ
ครับ
ข้อมือแล้วก็ที่ตาตุ่มขอโทษครับที่ตาตุ่มจะบวม
ข้อ อืม
ก็บอกว่าคงจะเป็นโรคเกาต์หรือว่ารูมาติสซั่มที่บอกนั่นแหละ
ครับครับ
แต่ผมไม่กินยานะ <laughs> ผมไม่กินยา
ก็ยังไม่อยากไปหาหมอไหมไปหาหมอไหม
เออ ก็หาหมอที่เปิดคลินิกเป็นเพื่อนกันไง
อ๋ออ๋อฮะ
เออแล้วก็เขาบอกว่าอย่างนี้กินบรรเทาแก้ปวดก็แล้วกันบอกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ง่ายๆเออ แล้วที่บวมผมถามว่าที่บวมนี่หายไหมเขาว่าเดี๋ยวก็หายอยู่นานก็ไม่หายแต่ก็ไปหาหมอนวด
อืม
หมอนวด
หมอก็นวดให้
สงสัยหมอคนนี้ คงขี้เกียจนวดเลยมั้งพอดีหมอคนนี้เขารู้จัก น้องเซ่ไง
ครับ
เขาก็เลยแนะนำให้พระวอลองกินอันนี้สิ
อ๋อ
สี่ห้าเดือนที่แล้วประมาณเดือนกุมภาพันธ์นั่นแหละ
อ่าฮะ ครับ
เพราะนวดกับแกนี่ สี่ห้าปีมาแล้วไงคือบ้านอยู่ใกล้ๆหมด
จนบอกขี้เกียจนวดแล้ว
ต้องใส่มาเลย
<laughs> นวดแล้วไม่หายสักที
ครับ ครับครับก็เลยก็เลยเขาให้กินบิมนี่แหละนะกินแคปซูล
อ่ะ ครับ อืม
ผมก็กินไปประมาณไม่กี่วัน กินมาเรื่อยๆประมาณสองอาทิตย์อ๋อรู้สึกดีไอ้ตรงนี้ก็หายผมยังบอกเออน่าจะถ่ายรูปเลยไปไปโชว์กับหมอว่าเออนี่ยามีหาย
ไม่ไม่ว่าตอนเจ็บนี่เจ็บอยู่นานแค่ไหนไอ้เจ็บข้อ
หืม โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมาก
กี่ กี่ปีมาแล้วฮะ
ก็ที่เจ็บประมาณสามปีคือผมซื้อยางเนี่ยนะ ผมต้องขึ้นเครื่องครับจากหาดใหญ่ไปลงที่ หาดกรุงเทพต่ออุบล
อืม
รายได้ตอนนี้ก็ลดเยอะที่จริงขับรถเองได้นะเพราะเจ็บตรงนี้
อ๋อ
รายได้ลดเลยครับ
คือถ้าขับรถมันก็ประหยัดกว่า
นี่ของจริง โอ้ไม่ไหวขับรถนี่จะอ้วกนะ
มันก็จะ อาเจียนออกมาด้วยอ่า
ครับ ครับ
ปวดนี่ปวดตลอดเวลาหรือว่าปวดช่วง
ปวดปวดตลอดครับคือมันจะเจ็บตรงนี้ตลอดครับ
มันล้าวๆแน่น
อ่าแล้วก็ตรงข้อทั้งหมดนะครับมันจะเจ็บ
ๆอืมอืมอืม
หมอแนะนำว่าเขาไปฉีดอะไร ที่ข้อเนี่ยผมไม่เอา <laughs> ยอมอย่างนี้แหละ
อันนี้คือ anti เลย
ครับ
anti เคมีเลย
ครับ
เอ่อวิธีการรักษาของรูมาติซึมเนี่ยต้องทำยังไงฮะอาจารย์ โดยทั่วๆไป
เอ่อคือถ้าพูดถึงโรครูมาติซึมเนี่ยมันมันมันเป็นโรครวมๆหลายอย่าง
ครับ
นะคะอาจจะเป็น rheumatoid arthritis ก็ได้ที่เราเรียกว่าโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือเป็นข้ออักเสบ บางข้อหรือเป็นข้ออักเสบหลายๆข้อเป็น polyarthritis อะไรเนี่ยหรือเป็นโรคเกาต์ก็ได้เพราะว่า
อืม อืม
คำว่ารูมาติซึมนี่ก็คือเป็นเป็นโรค
เกี่ยวกับข้อ
ที่เกี่ยวกับข้อและกล้ามเนื้ออักเสบก็ได้เส้นเอ็นอักเสบก็ได้นะคะก็คือมีบวมออกมาใช่ไหมฮะ
อ่า ฮะ อ๋อ
ครับครับ
ซึ่งซึ่งหมอเขาได้ตรวจเลือดไหมฮะว่ามีระดับยูริกสูงหรือไม่
ตอนนั้นก่อนก่อนจากนั้นผมมันเจ็บมากใช่ไหมผมก็ไปตรวจ
ค่ะ
ที่ที่หาดใหญ่ไม่ต้องบอกโรงพยาบาลนะเขาเขาก็บอกว่ามีมีอะไรไขมันในเลือดด้วยเขาบอกนะ
ครับ อ๋อมีไขมันสูงด้วย
อ่า
ด้วย
หมดไปหกหมื่นไปนอนสองสามวัน
อ๋อโอ้โห อืม อ่าฮะ
ขนาดกลัว
แต่ไม่ได้บอกเรื่อง
แต่เจ็บไว้ไม่ไหว
ไม่ได้บอกเรื่องยูริกใช่ไหมฮะ
ผมก็ไม่ได้ถามคือ
ไม่ได้ถามด้วยอ่า
คือไม่ค่อยสนใจเรื่องยาก็ให้หายปวดก็กลับเลย
อืม
บางทีการบวมมันไม่ได้บวมจาก กรดยูริกอย่างเดียว
ครับ
ถ้าข้ออักเสบมันก็บวมได้แต่ว่าถ้ามัน บวมแบบนั้นน่ะนะฮะมันจะเป็นแบบร้อนแดงกดเจ็บอะไรพวกนี้ค่ะ
กินเนี้ยกินบิมนี่แหละไม่ใช่กินบิมนี่แหละครับ
กินบิมตอนแรกๆเอออ่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นฮะอาจารย์
กินแดงแดง ผมดูในภาพของน้องเซพามันหายไง เห็นข้อมือขนาดนี้ยังหายเราแค่นิดเดียวก็ต้องหายคือมั่นใจอย่างนั้นครับกินในลูกเดียว
เออเออ อ่าฮะ
ขวดขวดสีอะไรครับ
ขวดสีเขียวนั่นแหละ
สีเขียวเออ
ขวดนั้น
โอเคครับ
ขวดนั้นเป็นพระเอกเลยที่บ้านผมนี่เป็นพระเอกเลยครับ
กินกินยังไงฮะกินยังไงวันละ
ก็แรกๆก็สองสองเช้าสองสองเดี๋ยวนี้หนึ่งแล้วคือ
เช้าสองก่อนนอนสอง
คือไม่ค่อย
หายแล้วไง
ก็
ครับ
ครับ
ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราพบ ตั้งแต่ตอนที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ ชุดแรก
ครับ
ความจริงความตั้งใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ Operation BIM ก็เพื่อใช้กับข้อเข่าอักเสบใช่ไหมอาจารย์
ครับ
แล้วเราก็พบว่าบางคนกินแล้วก็ดีขึ้น แต่บางคนกว่าจะดีขึ้นมันมีช่วงแรกที่มันปวดขึ้นมา
อืม ครับ
ที่เราเรียกว่าอาการกระทุ้ง
อืม
ซึ่งผมไอ้คำว่ากระทุ้งเนี่ยผมก็เรียนจากผู้บริโภคที่มาเล่าให้ผมฟังเอง
ครับครับ
ว่ากระทุ้งมันหมายความว่าไงนะ
มันไล่มันไล่ของเก่า
อ่า หรือบอกว่ามันมันไล่ออกบางคนก็บอกเออกระทุ้งเนี่ยมันดีแสดงว่ามันกำลังมี
เออ มีผล
มีฤทธิ์มีเดชอ่าสักหน่อยมันก็กระทุ้งก็หายแล้วสักพักมันก็หายจริงๆ
เออ ครับ
แล้วเขาก็ดีขึ้นจริงๆนะครับในช่วงต้นก็บอกว่ากระทุ้งก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็เอาครีมให้ทานะ
อืม
ก็ทาตรงไหนกระทุ้งก็ทามันตรงนั้นนะนะฮะแล้วมันก็มันก็ดีขึ้นพอสักพักหนึ่งเขาก็ไม่ต้องทาแล้วมันก็ดีขึ้น
ครับ ครับ อืม
ทีนี้คราวนี้ตอนนี้เราอธิบายได้นะครับอธิบายได้แล้วจากการที่เราอธิบายได้ในตอนนั้นเราก็เลยมีการพัฒนา อาการคือผลิตภัณฑ์อีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้มีการกระทุ้ง
อืม
ทำให้ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นเลย
นะดูแลตรงนั้นเลยคือทำให้ดูแล ความ
เรื่องข้อโดยเฉพาะเลย
เรื่องเรื่องนั้นโดยเฉพาะนะครับก็คือเพื่อที่จะไม่ให้มันมีกระทุ้งก็คือไปลดสารสกัด
อ่า
เปลี่ยนวิธีการสกัด
ครับครับ
แล้วก็ไปลด ตัวหนึ่งลงมา
อืม
ว่าให้มันสัดส่วนพอเหมาะ แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากนั้นแคปซูลอันนี้ที่เราทำออกไปกินแล้วก็ไม่มีกระทุ้งเลย
ครับ
แม้กระทั่งสองเม็ดสี่เม็ดหกเม็ดก็ไม่มีการกระทุ้งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนั้นก็เลยกลายเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งใช้สำหรับกระดูกสำหรับข้อเข่าปวดอาการปวดตรงนั้นโดยเฉพาะ
อืม ครับ อืม
ทีนี้อย่างกรณีเนี้ยกรณีเนี้ยก็คือสีเขียวเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า ประการแรกทีเดียว แคปซูลที่กินเข้าไป มันไปสร้าง เม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่า ที เอช วัน
ครับ
ที เอช วัน แล้ว ที เอช วัน ก็คือเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งนะฮะ
อืม
ที่ไปจะจะไปสร้างความสามารถในการขจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้ในขณะเดียวกันมันก็ไปกด
ทีเอช
ที เอช สอง
สอง
ซึ่งเป็นต้นเหตุของการการอักเสบอาการปวดนะครับ
อ่าฮะ
ถ้าหากใช้ไปนานๆนะฮะในไปนานๆมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วในที่สุดก็อาการนั้นก็หาย
ครับ อือฮึ
แต่ก่อนที่มันจะไปกด ที เอช สอง จนกระทั่งมันสมดุลนะ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง มันปรับจนกระทั่ง ที เอช หนึ่ง มันมากกว่า ที เอช สอง เนี่ยนะครับกว่าจะมันสมดุลได้ในระหว่างนี้ไอ้แคปซูลเดียวกันนะมีการสร้าง ที เอช เซลล์อีกเซลล์หนึ่งเขาเรียกว่าที
สิบ อืม
เอช สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ที เอช สิบเจ็ด พอ ที เอช สิบเจ็ด เกิดขึ้นมาปั๊บใครที่มีอาการรูมาติซึมเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นทันที
อืม ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น ในช่วงต้น ที เอช สิบ ไม่เกิดการรุนแรงเกิดขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะ
ทีนี้ถามว่าแล้วต่อ ที เอช สิบ มันก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆแล้วทำไมอีกอาทิตย์หนึ่งมันถึงหาย
มันหาย
ก็ ที เอช หนึ่ง มันไปกด ที เอช สอง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งอาการอาการพวกนั้นมันหายไปแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้น ที เอช สิบเจ็ด มันจะมากยังไงก็ไม่เป็นไร
ไม่มีผลละ
ก็ไม่มีผลละ
อืม
อย่างเช่นคุณต้นผมอาจารย์นำไพไม่มีปัญหาโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ไม่ได้เป็นอะไรอ่า
กิน สีเขียวไปสักห้าเม็ดเจ็ดเม็ดมันก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะเพิ่ม
อ่าฮะ
ที เอช สิบเจ็ด เท่าไหร่มันก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมมีโรคแพ้ภูมิตัวเองเมื่อนั้นนะนะถ้าเพิ่มกินตรงนั้นปั๊บอาการมันจะมาเลย
อืม ครับ
ครับเพราะฉะนั้น
แล้ว
ก็คือในระยะยาวก็คือ ที เอช หนึ่ง มันไปกด ที เอช สอง เรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งอาการตรงนั้นมันหายเพราะฉะนั้น ที เอช สิบเจ็ด มันดีมากก็ไม่เป็นไรละ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยในสุดมันก็หายนะครับ
อืมอาจารย์อธิบายเยอะเดี๋ยวคุณปว เสียเสีย ขวัญหรือเปล่าฮะ เพราะอุตส่าห์ต่อต้านเคมีอยู่นะ
เราเป็นนักวิทยาศาสตร์พวกซุกซนน่ะใช่ไหมพอเราเราเข้าไปถ้าบอกเขากินเข้าไปแล้วเราก็ตามเข้าไปดูว่าเม็ดเลือดขาวมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะซึ่งจริงๆเนี่ยอาหารทุกชนิดน่ะกินเข้าไปแล้วมันก็ทำให้เกิดกระบวนการเหล่านี้
มันก็มีฤทธิ์เป็นยาเหมือนกัน
กระบวนการเหล่านี้แหละ
อืม
เพียงแต่เมื่อเราตามเข้าไปแล้วเรามาอธิบายอาการที่มันดีขึ้นปุ๊บ
ครับ
คนก็จะฟังแล้วเฮ้ยนี่มันเหมือนยาหรือเปล่าโอ้โหอธิบายได้ยิ่งกว่ายาหรือ
อ่า ครับ
จริงๆมันไม่ใช่เลยนะ
อืม
คืออธิบายธรรมชาติของเรา
ขออนุญาตน้องต้นหน่อยคือจะพูดทำไมผมกินเพราะมันไม่ใช่ยาไง
ครับ
ถ้าเป็นยาผมไม่กินเพราะ
อืม
น้องเซมาฝากให้ หมอนวดนะนะคือมามาให้กินขายหลายคนแล้วผมยังไม่กินผมต้องเช็คดูในอินเทอร์เน็ตว่าจริงอะไรจริงดูดรเส่รีมั่งดูน้องต้นว่าดูหลายคนโอ้ดาราก็มีด้วย
อืม นี อ่าอ่าอ่า
ผมว่าดูหมด
เนี่ยนึกว่าดูดรเสรีคนเดียว
หมอให้ฟรีนะถึงเอา คือไม่ค่อยเชื่อแล้ว น้องเซไปน้องเซก็บรรยายบอกว่าข้างในนั้นไม่ฮับบุซอดะฮับบุซอดะนี่ถ้าภาษาอาหรับแต่ถ้าภาษาไทยก็งาดำฮับบุซอดะนี่ศาสดามุฮัมมัด ให้เขาให้กินไงเออน่านี่น่ากินก็เลยกินไง
อืม อ่า เออ
ไม่ไม่กินนี่คือ
วันนี้กระพงกระเพาะหายหมด
ก็ดีขึ้นเยอะเลยคือ เดินกันน้องเซเมื่อกี้ไปสองกิโลไปกินข้าวยังไม่มีปัญหาครับไม่มีสบายสบาย
สบายสบายเออดีครับ
ที่จริงมันจะปวดที่
ที่ข้อ
ข้อเท้าเมื่อกี้เดินสงสัยน้องเซจะลองประวอหรือเปล่าไม่รู้
อืม อืม <laughs> เขาท้าพิสูจน์
ขอบคุณนะขอบคุณน้องเซด้วยแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ที่เห็นในนะโอนผมก็ถ้าไม่เชื่อตรงนี้ผมก็ไม่กินพูดตรงๆไปเลยครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ